อยู่ไหนเอ่ยรวมใจพูดนะคะ
กอมา ฝรั่งเศสจ้ะ
สะดวกคุยกันหรือเปล่าจ๊ะเพราะว่ามันดึกแล้วเกรงใจ
ได้เลยจ้ะเพราะที่นี่ใบแก่ๆเองเดี๋ยวเปิดกล้องให้ดูด้วย
สวยงามเหมือนอัมพวาเลยจ้ะ
ว้าย
บอกชื่องานก่อนนะจ๊ะนาฏศิลป์รวมใจสายใยชาวเขียวขาวโพสต์เอาไว้แล้วนะจ๊ะในรุ่นน่ะเข้าไปดูนะคะ
เขา โอ้ยขี้เกียจไปไล่ลายดูโพสแต่ดอกไม้อะบอกมาเลยจ้ะ
เก็บไว้ในโน้ตจ้ะไปดูได้เลย
อยากคุยกับรวมใจนะคะบอกรายละเอียดมา
ก็งานสังสรรค์รวมรุ่นพี่รุ่นน้องไงล่ะคะ ชื่องานนะจ๊ะนาฏศิลป์รวมใจสายใยชาวเขียวขาวครั้งที่หนึ่ง
ทำไมครั้งที่หนึ่งล่ะจัดมาหลาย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 ครั้งแล้วนะ
คราวนี้สมาคมจัดเองค่ะครั้งแรกของสมาคมนะคะ งานนาฏศิลป์รวมใจชาวเขียวขาวณห้องแกรนด์ไดมอนด์บอลรูมอาคาร Impact Forum เมืองทองธานี
โซ่หรูหรามากตายแล้วเชื่อแต่งชุดไหนไปดีเนี่ย
เพื่อน confirm เลยนะคะเราจะจองกันเป็นโต๊ะค่ะ
โอ้ยจองกันเป็นโต๊ะเธอ
ปกติหนึ่งพัน บาทนะเธอจองกันเป็นโต๊ะ เก้าพัน บาทเอง
ว้าวก็ตกคนละเก้าร้อยบาทสิเธอ
สายใหญ่นี่เธอสมาคมลดให้สมาชิกอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วจะได้เงินคืนยังไงจ๊ะ
ใช้บัตรไปแลกเงินทอนประมาณ สี่ร้อย บาทนะจ๊ะ
บีบี้เธอดูเป็ดก่อนสิเธอเห็นเป็ดไหมจ้ามันมาต้อนรับนักท่องเที่ยวแต่ที่จริงแล้วมันมาไล่จ้ะเพราะว่ามันออกไข่อยู่แถวนั้น
เป็ดหรือหงส์จ๊ะเนี่ย
นี่เธอ
อยากจะได้เงินรุ่น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทไปจองโต๊ะจีนสองโต๊ะแล้วค่อยๆตามจิกเพื่อนๆทีหลังสุทินผู้รอบคอบบอกให้เพื่อนๆ confirm ก่อนตอนนี้เพื่อนๆ confirm มาสิบสองคนได้เกือบจะสองโต๊ะแล้วรออีกแปดคนไม่เป็นไรเท่าไหร่ก็เท่านั้นเดี๋ยวมาหารเฉลี่ยกัน
แม้เอาเงินไปจองก่อนก็ไม่ได้นะเดี๋ยวก็จะได้ที่ไม่ถูกใจอีกไม่เป็นไรแก่แล้วทำใจทำใจอยู่ตรงไหนก็ได้ขอให้ได้อยู่รวมๆกันเพื่อนๆก็แล้วกันนะจ๊ะ
สายใยเนี่ยฉันก็คุยกับเธอสองคนเนี่ยแหละจ้ะแต่ทินเขารอบคอบนะ แกรนด์ไดมอนด์บอลรูมห้องมันกว้างมากจัดเป็นรูปเกือกม้านั่งที่ไหนก็เหมือนกันจ้ะ
รวมใจจ้ะเขาทำอะไรกันมั่งเนี่ยงานตั้งแต่บ่ายโมงถึงสามทุ่มครึ่ง
งานทั้งหมดมีสามช่วงนะจ๊ะบ่ายเย็นแล้วก็ค่ำ สิบสามนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบลงทะเบียนรับบัตรเข้าร่วมงานแล้วก็ถูกเชิญให้นั่งประจำที่
อ๋อถูกเชิญให้นั่งจะได้ไม่เพ่นพ่านเนาะ
ต่อจากนั้นพิธีกตเวทิตาคารวะครูผู้มีพระคุณ
ดีใจมากได้กราบครูบาอาจารย์ให้หายคิดถึง
ต่อไปก็พิธีสดุดีเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาติชูศิษย์เก่าดีเด่น
และเชิด
รวมใจรุ่นเรามีศิษย์เก่าดีเด่นหลายคนนะเกือบจะทั้งห้องเลย
ใช่ห้องเราดีเด่นกันทั้งนั้น ตอนนี้พักค่ะของว่างน้ำชากาแฟ ทีนี้แหละน่าดูน่าชมทีเดียว สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาการแสดงของศิษย์เก่าทุกสาขาพลาดไม่ได้นะจ๊ะ กล้องพร้อม รวมใจช่วยบอกเพื่อนๆด้วย ไม่ต้องคิดที่จะส่งชุดอะไรไปนะ ฉันอยากจะดูการแสดงของน้องๆ จากชมการแสดงแล้วพักหนึ่งชั่วโมงจ้า ตอนนี้ก็ได้เจอรุ่นพี่รุ่นน้องละ สายยายเต็มตัวมาช้อปปิ้งนะจ๊ะ รายได้เข้าสมาคม ช่วยสมาคมกันนะ สมาคมมีแต่ให้แล้วก็ให้สังคมอีก ต่อไปนะหกโมงเย็นถึงสามทุ่มครึ่ง งานเลี้ยงสังสรรค์รวมใจสายใหญ่ชาวเขียวขาวลุ้นรางวัลด้วยนะเธอ
มี
เก็บบัตรไว้ให้ดี
จะเตรียมชุดไปสองชุดนะเธอ สีขาวสีครีม ชุดกตเวทิตาคารวะครูผู้มีพระคุณ อีกชุดหนึ่งชุดลาตรีสีเขียวนาฏศิลป์รวมใจสายใยชาวเขียวขาว โอ้ยฉันจะเวอร์ไปไหมเนี่ย หรือแต่งชุดวอร์มดี
แล้วแต่เธอจ้ะ เธอแต่งอะไรก็สวยนะ
รวมใจ สายใยจะบอกอะไรให้ งานมันดึก พวกเราก็วัยรุ่นกันอยู่ ตอนแรกนะคิดว่า สายใยจะชวนเพื่อนๆไปเปิดโรงแรมใกล้เมืองทองนะจ๊ะเนี่ย ตอนนี้เปลี่ยนแล้วเหมาแท็กซี่ส่งกันถึงบ้านเลย โอเคไหม
โอเคจ้ะ ดีมากๆเลยค่ะ
นี่เธอสมาคมจัดงานสุดๆไปเลยนะ เวอร์วังยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง
ใช่จ้ะสายใจสมาคมศิษย์เก่าวิทยาลัยนาฏศิลป์ร่วมกับสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์และวิทยาลัยนาฏศิลป์ร่วมกันค่ะ งานนี้ทุ่มสุดๆยอมขาดทุนกำไรคือความสุขของพวกเราไงล่ะคะ
รวมใจเธอบอกเพื่อนๆด้วยนะรุ่น ยี่สิบเก้า ของเราอ่ะตามข่าวใน เฟซบุ๊ก ด้วย ข่าวสมาคมนะคะ ตามตามนะคะ
จ้าบอกแน่นอนแม้แต่วันนี้โชคดีมากๆเลยที่โทรมาตอนนี้วิวทิวทัศน์สวยงามมากๆเลย วันนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ฉันชอบมากเลยกอม่าฝรั่งเศสเนี่ย